คำถามคือยี่สิบสองสิงหานี้เกมจบไหมคุณบักบัน
ผมว่า ยี่สิบสอง เนี่ยคนที่ลุ้นตัวโก่งที่สุดว่าจบไม่จบนะไม่ใช่พวกเรานะคนเนี้ย
อ่าคุณเศรษฐาทวีสิน
เนี่ยจะต้องลุ้นเป็นตัวโก่งดูการทำงานของพรรค เพื่อไทยวันเสาร์นี้ วันอาทิตย์และวันจันทร์ครับจะชัดเจนมากขึ้น
คือ ถ้าภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ
อ่ายี่สิบเอ็ด
ก็คือวันจันทร์เนี่ยเพื่อไทยสามารถจัดแถลงพรรคร่วมรัฐบาล สิบสี่ พรรค
อืม
อ๋อพรรคเล็กด้วยใช่ไหม
พรรคเล็กด้วยทั้งหมด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดพรรคใหญ่
อ่ะ
กับพรรคเล็กรวมสิบสี่พรรค
พรรคเล็กสิบสี่ พรรค
อ่า
อ๋อสิบสี่พรรคเลยเหรอ
สาม หนึ่ง สามร้อยสิบเจ็ด เสียงนะ
สามร้อยสิบเจ็ดสามร้อยสิบเจ็ด
อ่า
อ่าแม้ว่าคุณอะไรนะคุณ ภูมิธรรมเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้อยู่ในมือสามร้อยสิบสี่เนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ประมาณสามร้อยสิบเจ็ดเสียง
อืม
อ๋อรวมอีกสามพรรคเล็ก
เนี่ยนะ
อ่า
รวมทั้งหมดแล้วที่มาเนี่ยบอกว่าจะหนุนเนี่ยอันนั้นน่ะจบ
โอ้วันจันทร์วันจันทร์
แต่ วันจันทร์เป็นตัวแต่ถ้าเพื่อไทยไม่สามารถรวมพรรคมาแถลงได้ภายในวันจันทร์ไม่จบครับ
ไม่จบครับ
อ้าวตอนนี้เห็นรวมไทยสร้างชาติเนี่ยที่แถลงเมื่อวันพฤหัสนะถือว่าร่วมแล้วยัง
ครับ ร่วมแล้ว
ร่วมแล้วแล้วพลังประชารัฐล่ะ
พลังประชารัฐเนี่ยยังไม่แถลงไง
ก็ยังไม่ร่วม
แต่แต่แนวโน้มจะร่วมแต่ยังไม่แถลง
ยังไม่แถลงพี่วี
และก็ที่
อ๋อ
มันต้อง
สำคัญก็คือ
ต้องแถลงอย่างเป็นทางการ
ต้องแถลงทั้งหมดร่วมกันเนื่องจากว่าถ้าแถลงถ้าไม่แถลงร่วมกันตกลงตำแหน่งยังไม่ได้
อืม เออ
เขาบอกแบบนี้ฮะถ้ายี่สิบสองนี้ยังไม่จบเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
หากวันที่ยี่สิบสองไม่จบ
อืม
นี่อันแรกเลย
คุณดู
คุณเอกประยุทธ์เนี่ยรัฐบาลรักษาการจะตั้งข้าราชการและก็รัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยลำบากนะ
ลำบาก
รัฐราชการต้องบอกราชการใหญ่ตลอดนะประเทศไทยรัฐราชการนี่ใหญ่นะ
ใช่ ใช่
ตั้งราชการเพียบ
การวางคนเพื่อทำงานตามนโยบายของรัฐบาลใหม่เนี่ยยากแล้วล่ะทีเนี้ย
แย่เลยอ่ะ
เพราะไทม์ไลน์ถ้าพ้น ยี่สิบสอง สิงหามันจะเข้าไปโหมดไหนครับมันจะเข้าไปโหมดกันยากว่าจะเข้ามาทำงานปลายธันวานน
ฤดูการแต่งตั้งยกย้าย
เสร็จไหม
ปลายกันยานน
เสร็จโกไหม
แต่แต่
เสร็จโก
แต่เอาจริงๆนะถ้าเรื่องมารยาทเนี่ยไม่ต้องรีบตั้ง
อืม
แต่ปัญหาคือมีมารยาทไหม
ใช่
มีผลคือการตั้งราชการถ้าแบบมีมารยาทนะ
ถ้ามีมารยาท
อันที่สองตอนนี้เขาพูดกันมากว่าถ้ายืดเยื้อเนี่ยกระทบเศรษฐกิจมากเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีผลละ
อ่า ถูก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  คุณอะคุณอะสะกดเป็นเปล่ามารยาทอะเขียนว่าไง
ผมมาสะกดเป็นแต่รัฐบาลรักษาการน่ะสะกดเป็นหรือเปล่าพี่โอถามเขาสิ
มันเขียนว่ายังไง
พี่โอ
เขาใช้มารยาทว่ามันญาติ
คือ ผมอะสะกดเป็น แต่ลุงตู่สะกดเป็นไหม
เออกดกันเนี่ย
ที่คุณภูมิธรรมพูดอ่ะคือสิบเอ็ดพรรคสาม
อ่า
สิบเอ็ดพรรค
หนึ่งสี่แต่จริงเดี๋ยวไม่นับพรรคเล็กเอาสามหนึ่งสี่เนี่ย
อ่า
อ่ะ
โอ้มันต้องใช้สวประมาณทั้งเนี่ยหกสิบ หกสิบเอ็ดอ่ะ
ใช่
ถ้าสามเจ็ดห้า
ไม่มีปัญหาตัวสวคุณตัดไปได้เลยคุณไปเอาพรรคร่วมมาให้ได้สามหนึ่งสี่เสียงอ่ะ
คือ ถ้าได้สามหนึ่งสี่จริงนะสวมาเกินร้อย
อ่า ใช่
ระหว่างของลุงตู่ลุงป้อมใครมามากกว่า
ทุกก็ ตอนนี้
นี่
มาพอๆกัน
แต่ตอนตอนนี้เราต้องนับแบบนี้ก่อนต้อง
ผมว่า
ครับ
นับที่เขาแถลงทางการก่อนนะ
อืม
อืม
ยึดสองสามแปดไปก่อนเอาแค่แบบชาติไทยพัฒนาไปก่อน
ครับ ฮะ
อืม
สองพรรคลุงอย่าเพิ่งนับ
อ่า
อ๋อนับได้แล้วสามสิบหกนับได้แล้ว
สามหกเนี่ยนับได้แล้วเพราะประกาศแล้ว
สามหกนับได้ใช่ไหม
เขาประกาศแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เหลือสี่สิบนี้ใช่ไหม
เหลือสี่สิบยังนับไม่ได้
มีโอกาสพลิกไอ้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมไหมมีโอกาสไหม
เอ่อตอนนี้ถ้ากรณีที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามีข่าวว่าคนในพรรค
ประชาธิปัตย์เพื่อไทยเหรอ
เพื่อไทยเอง
อืม
เพื่อไทยเองและก็เนี่ยและและคนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็พยายามเขย่าไม่ให้พลังประชารัฐเข้า
เพื่อ
เอ้าเพื่อเพื่อ bargaining ในการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
ใช่ที่ พี่วี พี่วี
เออใช่
สอง เมื่อกี้สองเท่าไหร่นะอ่า
สองสามแปด
สองสามแปด
อืม
เออ
รวมกับสามสิบหกมันปาแบบสองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เอาเลย
พอรวมไทยสร้างชาติมาไม่ต้องไปพึ่งพาลุง
โอ้
แต่สองเจ็ดสี่เนี่ยทำให้เพื่อไทยเนี่ยถูกต่อรองทางการเมืองมาก
เออ สูงสูงขึ้นอีกอืม
ใช่ไหมอ่า ก็ในพรรคเองก็บอกว่าชั้นกลุ่มชั้นใหญ่ต้องได้คมนาคมต้องได้
ต่อรอง
อ่า
เกษตร
อ่า
ทางนี้ก็บอกว่าต้องได้พลังงาน
เออใช่ใช่
เอาพรรค อะไรนะพรรค ภูมิใจไทยก็บอกว่าคมนาคมเกษตร
อ่าพี่วี
แต่พอเอาเอาลุงพลังประชารัฐเข้ามาเนี่ย
การต่อรองมันจะน้อยลงเพราะว่าเฮ้ยใครต่อรองกระทรวงพลังงานเหรอใครต่อรองกระทรวง
น้อยลง ออกไปเลย
ก็ไม่ต้องเอา
ไม่รวม
อืม
เพราะมีมีทุนแล้ว
มี มีทุน
เออใช่ใครคือใครแบบไอ้แบบไม่อยากเข้าร่วมอ่อกได้เลย
ใช เพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรคณิตศาสตร์ทางการเมืองที่เยอะเนี่ยมีความหมายในไม่ใช่แค่ความมั่นคงอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการ
การต่อรอง
นี่คือนี่คือสมเหตุสมผลและเหตุผลทำไมต้องมีทั้งสองลุง
bargaining ครับ เพราะฉะนั้นทำไมคุณ
ต้องมีทั้งสองลุง
ภูมิธรรมถึงยืนยันว่าสามหนึ่งสี่ไง
อ่า
เออนะตัวเลข
ไม่งั้นคุณภูมิธรรมจะบอกสองเจ็ดสี่
เออใช่
อ่า
แต่คุณภูมิธรรมบอกว่าสามเจ็ด
สามสามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่เพื่ออย่าต่อรองฉันมากนะ
สามหนึ่งสี่ ใช่
เออ
เป็นเป็นเกม
ครับ
ถ้าคุย
ตอนนี้ ประเด็นคือ
ครับ
ถ้าวันที่ยี่สิบสองนั้นถ้าไม่เคลียร์เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคนเหล่านี้จะโหวตไหม
อ่า
ไม่โหวตสิครับ
ไม่มีใครโหวตครับ
เนี่ยผมเลยบอกไงนะที่
เออ
bargaining เมื่อกี้ถ้าสามหนึ่งสี่ เจ็ดสิบเสียงออกไปล้มไหม
ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้ม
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 สามเจ็ดสี่ไม่ล้ม
อ่าไม่มีทางล้มเพราะว่ามันมันยังเกินครึ่งอยู่
สามหกออกไปล้มไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
สี่สิบออกไปล้มไหม
ไม่ล้ม
อ่าเพราะฉะนั้นพรรคใดพรรคหนึ่งออก
เห็นไหม
มีล้มอย่างเดียวคือถ้าหนึ่งสี่หนึ่งออก
ได้ อ๋อหนึ่งสี่หนึ่งไอ้หนึ่งสี่หนึ่งถูกพรรคนี้รวมมันบีบ
ตอนนี้เพื่อไทยต้องหาทางออกให้เจอครับ
ทางออกแรกซึ่งพี่ช้างบอกว่าน่าจะเห็นชัดเจนภายในวันจันทร์นี้แหละ
ครับ
อืม
ทั้งประชุมสิบเอ็ดพรรคแล้วก็ประกาศแบบนั่งเรียงแถวเลยสิบเอ็ดสิบสี่พรรคแล้วแต่นั่งพลึบ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูก
ถ่ายทอดได้เห็นเลย
ครับ
ว่าเนี่ยคือที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ตั้งรัฐบาล
พี่
ต้องเกิดขึ้น อย่างช้าสุดคือยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ถูกต้อง
ก่อนวันโหวตครับ
เช้าเช้ายี่สิบสองก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ ถึงตอนนั้นนะคนลุ้นระทึกกันบอกว่าเศรษฐาลุ้นระทึกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุ้นเรื่องพรรคร่วมไม่ได้การโหวตการแถลงข่าวนี้
อืม
ที่บอกว่าสิบเอ็ดพรรคหรือสิบสี่พรรคร่วมกันสามหนึ่งสี่หรือสามหนึ่งเจ็ดเนี่ย
เออ เออ
มันส่งสัญญาณสวไง
ใช่
ว่าอ้าวสว
เข้าใจ
จะไปตีโพยตีบายหากล้วยหาตำแหน่งอีกไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้สวต้องต้องแบบต้องประเมินแล้ว
เอานี่ คนคนไปรอหากล้วยตอนหลังไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไหม
อ่า
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ต้องสองทิศ
ตอนนี้ตอนนี้
วันนี้ไม่ทันแล้วเหรอ
เออ
เขาวายตลาดวายเหรอ
ตลาดวาย
หรือว่ากล้วยเน่า
อ่า
ไอ้นั้นคือทั้งสิบเอ็ดพรรคหรือว่าสิบสี่พรรคอะไรแต่ต้องนั่งแถลงให้เห็นชัดๆ
อ่า
อืม
อันที่สองไอ้นี้เรื่องใหญ่มากและเป็นปัญหาณวันนี้
อืม
จัดสรรแบ่งเก้าอี้โควต้ารัฐมนตรีกันลงตัวหรือยัง
ต้องจบก่อนโหวต
อืม
ต้องจบก่อนโหวตเหรอ
เห็นไหม
ไม่ไม่โหวตก่อนจบ
ถูก
ต้องจบก่อนโหวตใช่ไหม
ต้องจบก่อนโหวต
ถูก
เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดสรรโควต้าเก้าอี้จบไม่จบเนี่ยมีผลต่อทิศทางวันที่ยี่สิบสอง